สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้โรงพยาบาลองค์การมหาส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับภายใต้การบริหารของท่านนายก เรวัตอารีรอบ นะก็มีนโยบายนะครับที่จะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะมา คุกคามนะครับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กตัวน้อยๆของเรา ซึ่งขณะนี้ก็มีประเด็นเรื่องของโรค ปากมือเท้าเปื่อยนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ ระบาดในช่วงนี้รวมทั้ง ประกอบกับโรงเรียนเปิดการศึกษา น้องๆของเราเนี่ยซึ่งก็อยู่ในช่วงเด็กชั้นปฐมวัยซึ่งก็อาจจะเป็นศูนย์เด็กเล็ก หรือเด็กอนุบาลต่อด้วยเด็ก ชั้นประถมบางส่วน ก็จะเป็นกลุ่มวัยที่ต่อการที่จะเป็นการแพร่ระบาดของโรคปากมือเท้าเปื่อยในช่วงนี้นะฮะ
โรคมือเท้าปากสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งปี พบการระบาดในช่วงฤดูฝน อากาศเย็น ชื้น โดยส่วนใหญ่จะพบในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี และในแต่ละปี เด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้จะมีจำนวนที่เพิ่มสูงขึ้น
จุดที่อยากมุ่งเน้นกับพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับผู้ปกครองนะซึ่งท่านอาจสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันโรคนี้มันมีความร้ายแรงอะไรหรือเปล่าถึงมีการเอามาพูดมาคุยกัน โดยทั่วไปต้องให้ความมั่นอกมั่นใจกับพี่น้องประชาชนก่อนนะครับว่าโรคนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กที่เจ็บป่วยเนี่ยก็ไม่ได้รุนแรง อาการสำคัญที่ปรากฏอยู่ก็เห็นจะเป็นว่า มีแผลมีตุ่มในปากนะครับซึ่งอาจจะแตกออกแล้วทำให้เด็กรู้สึก เจ็บ รับประทานอาหารรู้สึกไม่ค่อยสะดวกนะฮะแต่พูดง่ายว่ากินอะไรก็แล้วลำบากเพราะมันแสบนะฮะ แล้วก็อาจจะมีตุ่มที่มือเท้าหรือที่ก้นในบางส่วนนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันอาจจะขึ้นมากขึ้นน้อยก็แล้วแต่เด็ก แต่จุดนี้คืออาการทั่วไปนะครับซึ่งจะร่วมกับไข้นะอาจจะขึ้นได้สูงเหมือนกันแล้วก็ระยะเวลาก็ราวๆสัก 5-7 วันก็จะหายนะฮะ
ซึ่งจะติดต่อโดยการสัมผัสจากน้ำมูก น้ำลาย ผื่น ตุ่มใส โดยอาการส่วนใหญ่จะเริ่มจากมีไข้ มีผื่น มีตุ่มที่มือและเท้า โดยลักษณะของตุ่มจะมีตุ่มแดงหรือตุ่มใส และมักจะพบแผลในปาก กระพุ้งแก้ม ลิ้น หากเป็นจำนวนมาก จะสามารถลามไปยังริมฝีปากได้ และสามารถหายเองได้ภายใน 5-7 วัน แต่หากมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เช่น สมองอักเสบ ก็มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้ ถึงแม้จะพบในอัตราส่วนที่น้อย
ปัญหาของโรคปากมือเท้าที่อยากกลับเรียนพี่น้องภูเก็ตก็คือ หนึ่งเนี่ยมันมีเด็กบางส่วนบางกลุ่ม มันเกิดภาวะแทรกซ้อน อันนี้ที่เขากลัวที่สุดคือเรื่องของการที่เชื้อมันไปทำให้เกิดสมองอักเสบ ซึ่งอาจจะมีอาการทางระบบประสาทซึ่ง ผู้ปกครองหลายคนที่อาจจะมองอ๋อข้างบ้านเห็นไม่เป็นไม่เห็นเป็นอะไร หรือเด็กคนโน้นคนนี้เป็นไม่เห็นเป็นอะไร แต่แจ็คพอตมันอาจจะมาที่ลูกของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเป็นสมองอักเสบเนี่ยคำแนะนำที่สำคัญคือว่าอย่าประมาทเป็นปากมือเท้าเปื่อยนะฮะ เด็กบางคนอาจจะสุขภาพดีตุ่มก็ขึ้นไม่เยอะนะบางคนนะอาการที่จะเป็นเรื่องสมองอักเสบมันก็ไม่ได้ จะเป็นรายที่เป็นตุ่มมากๆไม่เสมอไปขึ้นตุ่มน้อยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องแนะนำท่านก็คือการเฝ้าระวังสังเกตอาการของน้องๆลูกๆเราให้ดี เช่น ถ้าเขาเริ่มมีอาการซึม พูดจาไม่รู้เรื่องนะเริ่มสับสนคอแข็งตึงนะครับ ไม่ค่อยรับประทานอาหารน้ำไม่ค่อยเล่น อันนี้ครับเริ่มเป็นประเด็นที่จะต้อง นำไปพบกับคุณหมอนะฮะอาการแทรกซ้อนนี้ก็เป็นได้แล้วแต่นะครับก็ ปกติเนี่ยก็อาจจะ3วัน5วันหลังจากที่มีเชื้อเข้ามาในร่างกายหรือบางรายก็เกิดเร็วกว่านั้นก็ได้นะฮะซึ่งมันไม่แน่นอน
การแพร่เชื้อของโรคมือเท้าปากจะแพร่กระจายจากสารคัดหลั่งและจะแพร่กระจายได้นานถึง1สัปดาห์ถึงแม้โรคจะหายดีแล้วก็ตาม
ต้องเข้าใจว่าเรื่องของสกีไวรัสหรือตัวเอนเทโรไวรัส71ที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าเปื่อยเนี่ยนะ มันก็เป็นโรคที่จะยังคงอยู่กับลูกๆเราไป ได้ ตลอดไม่ใช่เป็นครั้งเดียวแล้วมีภูมินะทำยังไงอย่าให้มันแพร่กระจาย ก็แปลว่าเราอาจจะต้องรับผิดชอบตัวลูกๆของเราว่าทุกเช้าก่อนจะไปโรงเรียนถามซะหน่อยเป็นไงลูกวันนี้สบายดีไหม ปากเจ็บไหม มือมีผื่นมีตุ่มแดงหรือเป็นผื่นแดงขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีนะครับก็ขอให้จำกัดไว้ที่บ้านไม่ต้องไปโรงเรียน ถ้าจะไปโรงเรียนก็ระบาดกันใหญ่โตแล้วก็ขยายวงไปเรื่อย ขณะเดียวกันโรงเรียนเองคุณครูก็มีการอบรมแล้วก็สอบสวนโรคอยู่ว่า ถ้าเจอเด็กกลุ่มที่ป่วยเนี่ยก็ต้องรีบรีวิวว่ามันมีจำนวนเด็กมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ต้องขอทางสาธารณสุขจังหวัดช่วยพิจารณาว่าจะต้องปิดโรงเรียนและปิดเฉพาะห้อง หรือปิดทั้งชั้นเรียนหรือทั้งโรงเรียนก็ว่ากันไปขึ้นกับสถานการณ์การแพร่ระบาดแล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดก็จะใช้ดุลพินิจในการแนะนำนะก็ย้ำนะครับทุกครั้งทุกโรคทุกเรื่องเวลาที่เราเด็กเจ็บป่วยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเบื่ออาหาร ถ้าเบื่ออาหารแล้วไม่มีภาวะแทรกซ้อนจบ แต่ถ้าเบื่ออาหารแล้วร่างกายอ่อนแอลงอาหารก็ยังไม่พร้อมนะมันจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้รุนแรง เพราะฉะนั้นการที่จะต้องเอาใจใส่ดูแลเด็กเนี่ยตั้งแต่การให้อาหารและน้ำเพียงพอ คงเป็นสำคัญ แล้วก็ต้องย้ำว่าโรคนี้เป็นแล้วเป็นอีกไม่มีวัคซีนยารักษาโดยตรงก็ไม่มีนะครับ ก็ขอนำเรียนพี่น้องว่า1 อย่ากังวลใจกลัวมากเกินไปเพราะโรคส่วนใหญ่แล้วไม่รุนแรงแล้วก็เด็กเป็นได้หายเอง แต่ก็ยังมีจำนวนหนึ่งที่เตือนว่าอย่าประมาทถ้าเจอภาวะแทรกซ้อน สังเกตดูแลต่อเนื่องก็ได้รีบพาไปพบคุณหมอนะครับก็ด้วยความหวังดีแล้วก็ห่วงใยจาก ท่านนายกเรวัต อารีรอบนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ขอให้พี่น้องช่วยดูแลลูกๆของเราเนี่ยให้ปลอดจากโรคปากมือเท้าเปื่อยครับ